เหตุใดปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมในสมัยก่อน จึงมีร่างกายที่เบาหวิวราวกับนกนางแอ่น เปี่ยมด้วยพลังงานอยู่เสมอ ดวงตาสุกใสราวกับคบเพลิง หรือแม้กระทั่งมีความสามารถในการฟื้นฟูตนเองได้ อย่างน่าเหลือเชื่อตามที่บันทึกไว้ในตำราโบราณ คุณคิดว่าพวกเขาพึ่งพาของป่าและอาหารทะเลเลอซอน หรือยาวิเศษอะไรหรือ ผิดแล้ว วันนี้ผมจะบอกความลับที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของคุณไป โดยสิ้นเชิง สิ่งที่พวกเขาเชี่ยวชาญอย่างแท้จริง คือคู่มือควบคุมร่างกายมนุษย์ ที่ถูกจัดเป็นวิชาต้องห้าม โดยจักรพรรดิมา ทุกยุคทุกสมัย และคู่มือเล่มนี้ซ่อนอยู่ในคัมภีร์มหัศจรรย์ของลัทธิเต๋าเมื่อ สามพัน ปีก่อนที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดมาโดยตลอด วันนี้เราจะมาเปิดเผยคัมภีร์มหัศจรรย์เล่มนี้ ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสองคัมภีร์ทองคำของลัทธิเต๋า นั่นคือคัมภีร์หวงถิงจิง หลายคนเมื่อได้ยินชื่อนี้อาจรู้สึกไม่คุ้นเคย หรือคิดว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการปรุงยาอายุวัฒนะที่เลื่อนลอย แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็ตีความอย่างง่ายๆว่าเป็นเพียงหนังสือเพื่อสุขภาพที่แนะนำให้คนทำความดี มีจิตใจที่สงบและลดความอยาก แต่ในวันนี้ผมจะบอกคุณว่าทั้งหมดนั้นเป็นเพียงเปลือกนอกคัมภีร์หวงถิงจิง ไม่ใช่หนังสือเพื่อสุขภาพธรรมดาดา แต่มันคือแผนที่ร่างกายมนุษย์ และคู่มือควบคุมพลังงานที่ละเอียดลอถึงขีดสุด วิชา ฉุนซือ ที่ซ่อนอยู่ในนั้น คือเคล็ดลับสุดยอดที่จักรพรรดิโบราณและผู้บำเพ็ญเพียรระดับสูงใช้ ในการควบคุมพลังงานของตนเอง กระตุ้นพลังการฟื้นฟูตัวเองที่แข็งแกร่ง หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ ความลับนี้มีผู้บำเพ็ญเพียรเพียงไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่สามารถเข้าใจได้อย่างแท้จริง แล้วความลับที่แท้จริงเบื้องหลังเรื่องนี้คืออะไรกันแน่ เรามาเริ่มจากปัญหาที่คนยุคใหม่ปวดหัวที่สุดกันก่อน นั่นคือการบั่นทอนพลังงานภายใน คุณเคยรู้สึกบ่อยๆไหมว่า ทั้งๆที่ทั้งวันไม่ได้ทำงานหนักอะไร แต่กลับเหนื่อยอย่างยิ่ง ในหัวมีความคิดต่างๆ ตีกัน วิตกกังวล สับสนวุ่นวาย เหมือนกลุ่มด้ายพันกันที่สูบพลังงานของคุณไปจนหมด คุณอาจจะลองทำสมาธิ แต่กลับพบว่ามันยากที่จะสงบลง ความคิดกลับยิ่งฟุ้งซ่าน ทำไมล่ะ เพราะคุณยังไม่พบรากเหง้าของความคิดเหล่านั้น และคัมภีร์หวงถิงจิง ก็ได้มอบกุญแจให้เราตั้งแต่บทแรก โดยกล่าวว่า เบื้องบนมีหวงถิง เบื้องล่างมีกวนหยวน เบื้องหน้ามียูเชเวีย เบื้องหลังมีมิ่งเหมิน เลือนรางอยู่นอกเรือน เข้าออกนอนตันเถียน ประโยคเหล่านี้ฟัง ดูเหมือนคาถาในนิยายกำลังภายในใช่ไหม จริง ๆ แล้วมันกำลังวาดแผนที่พลังงานภายในร่างกายให้คุณ หวงถิง คือที่ไหน ก็คือศูนย์กลางร่างกายของเราเป็นชุมทางพลังงานหลัก และที่กล่าวว่าเลือนรางอยู่นอกเรือน เข้าออกนันตันเถียน นั้นยิ่งเป็นคำใบ้ที่น่าทึ่ง สิ่งที่คนโบราณต้องการจะบอกเราจริง ๆ ก็คือ ทุกครั้งที่คุณหายใจ ไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนก๊าซธรรมดา แต่เป็นการแลกเปลี่ยนพลังงานกับจักรวาล ร่างกายของคุณเปรียบเสมือนจักรวาลย่อส่วน ตันเถียน ก็คือแกนกลางพลังงานของจักรวาลนี้ ที่เรียกว่าการบั่นทอนพลังงานภายใน หากมองด้วยปัญญาจากคัมภีร์หวงถิงจิง ก็คือพลังงานความคิดของคุณไม่ได้กลับไปยังบ้านที่มันควรจะอยู่ นั่นคือ ตันเถียน แต่กลับวิ่งผ่านไปทั่วสมองของคุณ ก่อให้เกิดพายุพลังงานขึ้น แล้วจะทำอย่างไรให้ความคิดที่วิ่งผ่านเหล่านี้ กลับบ้านได้ นี่จึงนำไปสู่เคล็ดวิชาหลักในคัมภีร์หวงถิงจิง นั่นคือฉุนสื่อ สองคำนี้วิเศษมาก ฉุนคือการเก็บรักษา การพำนัก สื่อคือความคิดของคุณ จิตสำนึกของคุณ รวมกันแล้ว ก็คือการทำให้จิตสำนึกของคุณพำนักอยู่ นนที่แห่งหนึ่ง แต่จะพำนักอยู่ที่ไหนล่ะ นี่แหละ คือความลับสวน ในคัมภีร์หวงถิงจิง มีประโยคสำคัญอยู่ประโยคหนึ่งว่า ในกายท่านร้อยข้อนั้นล้วนมีเทพสถิต เห็นไหม มันบอกคุณโดยตรงเลยว่า ในร่างกายของคุณล้วนมีเทพสถิตอยู่ ฟังดูแล้วลึกลับใช่ไหม แต่อย่าเพิ่งรีบร้อน เรามาแปลความหมายด้วยวิธีที่คนยุคใหม่เข้าใจได้ ที่เรียกว่า เทพนั้น จริงๆ และคือกลุ่มข้อมูลพลังงานระดับสูงที่สถิตอยู่ตามส่วนต่างๆ ของร่างกายคุณ หากใช้แนวคิดของจิตวิทยาสมัยใหม่ คุณสามารถเข้าใจได้ว่ามันคือจุดฉายภาพของจิตใต้สำนึกของคุณในบริเวณต่างๆ ของร่างกาย และฉุนซือก็คือการที่คุณใช้จิตสำนึกหรือความคิดของคุณ ไปมองเห็นและเชื่อมต่อกับเทพ เหล่านี้ในร่างกายอย่างจงใจและแม่นยำ แล้วมันแตกต่างจากการทำสมาธิโดยพื้นฐานอย่างไร การทำสมาธิส่วนใหญ่มักจะให้คุณปล่อยวาง ให้คุณปราศจากความคิด แต่สำหรับผู้เริ่มต้นแล้วมันยากเกินไป เหมือนกับให้ทารกที่ยังเดินไม่เป็นไปวิ่งมาราธอน แต่วิชา ฉุนซือ นั้นตรงกันข้าม มันไม่ได้ต้องการให้คุณปราศจากความคิด แต่ให้คุณใช้หนึ่งความคิดแทนที่หมื่นความคิด มันมอบจุดโฟกัสที่ชัดเจนให้คุณ เป็นสมอที่คุณสามารถยึดเหนี่ยวได้ แล้วสมอนี้คืออะไร ก็คือส่วนใดส่วนหนึ่งที่เฉพาะเจาะจงในร่างกายของคุณนั่นเอง ตัวอย่างเช่น หากคุณรู้สึกไม่สบายท้อง จิตใจตึงเครียด วิธีการทั่วไปอาจจะเป็นการกินยา แต่ถ้าใช้วิชา ฉุนซือจะทำอย่างไร คัมภีร์หวงถิงจิงจะบอกคุณว่า ระบบม้ามและกระเพาะอาหารของคุณมีเทพประจำอยู่ชื่อว่า ฉางจ้าย คุณสามารถหลับตาลงหลังจากที่สงบแล้ว และรวบรวมความสนใจทั้งหมดไปที่บริเวณท้องของคุณ ไม่ใช่การคิดถึงมัน แต่เป็นการรู้สึกถึงมัน รู้สึกถึงอุณหภูมิที่นั่น การเต้นของมัน หรือแม้กระทั่งจินตนาการเห็นแสงสีเหลืองที่อบอุ่น และนุ่มนวลกำลังห่อหุ้มกระเพาะอาหารของคุณอยู่ แล้วคุณก็ท่องชื่อฉางจ้ายในใจ นี่คือการที่คุณใช้จิตสำนึกส่งคำสั่งไปยังส่วนนั้นว่า เฮ้ ฉันรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ ฉันรู้ว่าเธอกำลังปกป้องฉันอยู่ ตอนนี้ขอให้เธอแสดงพลังดั้งเดิมของเธอออกมา ฟื้นฟูระเบียบและความสมดุลที่แห่งนี้ ฟังดูคล้ายกับกฎแห่งแรงดึงดูด ใช่ไหม ถูกต้อง แต่มันแม่นยำและจับต้องได้มากกว่า กฎแห่งแรงดึงดูด คือการที่คุณส่งคำสั่งซื้อไปยังจักรวาล แต่ฉุนซือ คือการที่คุณส่งคำสั่งสูงสุด โดยตรงไปยังจักรวาลร่างกายของคุณเอง หลักการที่ลึกซึ้งกว่านั้นเบื้องหลังคืออะไร เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับแบบจำลองจักรวาลที่คัมภีร์หวงถิงจิงนำเสนอและทำให้จักรพรรดิทุกยุคสมัยหลงไหล นั่นคือ กายกับรัฐมีโครงสร้างเดียวกัน แนวคิดนี้เป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขความลับทั้งหมดของคัมภีร์หวงถิงจิง กายก็คือร่างกายของเรา รัฐก็คือประเทศชาติ และที่เต๋าเชื่อว่าร่างกายมนุษย์คือประเทศชาติที่สมบูรณ์แบบในฉบับย่อส่วน ว่าวัยวะภายในทั้งห้าของคุณก็คือขุนนางทั้งห้าของประเทศนี้ แขนขาและอวัยวะต่างๆ คือประชาราษฎรส่วนหัวใจหรือหยวนเสิน จิตดั้งเดิม ของคุณก็คือประมุขของประเทศนี้ คือองค์จักรพรรดิ เรามาฟังเรื่องราวหนึ่ง แล้วคุณจะเข้าใจทันที เรื่องนี้ถูกบันทึกไว้ในตำราต้องห้าม เทียนหวินจื้อ เล่ากันว่าในสมัยสามกักจักรพรรดิง สุดท้ายของง้อกักนามว่าซุนโฮ คืนหนึ่งทรงพระสุบิน เห็นบุรุษผู้หนึ่งอ้างตนว่าเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้มาบอกกับพระองค์ว่า ชะตาของบ้านเมืองเจ้าสิ้นสุดลงแล้ว ถึงเวลาเปลี่ยนจักรพรรดิงใหม่ ซุนโฮตกใจตื่น รีบหาตัวนักเหราศาสตร์ชื่อดังในสมัยนั้น นามว่าเฉินซูวินมาเข้าเฝ้า เฉินซูวินสังเกตการดวงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืน แล้วทูลประโยคหนึ่งที่ทำให้ซุนโฮถึงกับขนหัวลุก เขากล่าวว่า ฝ่าบาทที่กระหม่อมเห็นไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงของดวงดาวบนท้องฟ้า แต่เป็นรัศมีแห่งโอรสสวรรค์ที่ไม่ใช่ของฝ่าบาทปรากฏขึ้นในพระราชวังของพระองค์ แล้วรัศมีนี้ชี้ไปที่ใครกัน ชี้ไปยังสุมา เอียนซึ่งขณะนั้นยังอยู่ที่ลกเอียง ไม่นานหลังจากนั้น สุมาเอียงก็ได้สถาปนาราชวงศ์จิ้นและรวบรวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่น เรื่องนี้น่าทึ่งใช่ไหม สิ่งที่เฉินโซวินเห็นคือ รัฐมีลึกลับจริง ๆ หรือความลับเบื้องหลังคืออะไร ความลับก็คือ กายกับรัฐมีโครงสร้างเดียวกัน และการสั่นพ้องของพลังงาน ชะตากรรมของประเทศชาติ พลังงานของมัน แท้จริงแล้วคือผลรวมของพลังงาน จิตสำนึกของทุกคนในประเทศนั้น เมื่อใจคนเปลี่ยนแปลง เมื่อสนามพลังงานของทั้งประเทศ เริ่มเสื่อมถอย มันก็จะปรากฏออกมาในรูปแบบต่างๆ แม้กระทั่งถูกมองเห็นได้โดยผู้ที่มีสัมผัสไว เช่น เฉินซูวิน เอาล่ะ ทีนี้เราลองย่อส่วนแบบจำลองประเทศที่ยิ่งใหญ่นี้มาสู่ตัวเราเอง ถ้าหากร่างกายของคุณคือประเทศชาติแล้ว การบั่นทอนพลังงานภายในของคุณคืออะไร ก็คือการเกิดกบฏขึ้นภายในประเทศของคุณ ความคิดต่างๆของคุณก็เปรียบเสมือนกลุ่มขุนนางกบฏที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งกำลังทะเลาะวิวาทกันเสียงดังอยู่ในท้องพระโรงแห่งสมองของคุณ เผาผลาญพลังงานในคลังหลวง ซึ่งก็คือจิงชี่เสิน แก่นพลังลมปราณจิต ของคุณส่วนตัวคุณ ซึ่งเป็นจักรพรรดิหรือก็คือหัวใจของคุณ กลับทำอะไรพวกเขาไม่ได้เลย แล้วพระมหากษัตรีที่ปรีชาสามารถจะทำอย่างไร พระองค์จะไม่ลงไปต่อสู้กับกบฏทุกคนด้วยตนเอง แต่จะใช้อำนาจสูงสุดของพระองค์ในการเคลื่อนกองทัพที่ภักดี เพื่อไปปราบกบฏอย่างแม่นยำ กลับมาที่ร่างกายของเรา อำนาจสูงสุดนี้ก็คือ จิตสำนึกของคุณกองทัพที่ภักดีนี้ก็คือ เทพที่สถิตอยู่ตามส่วนต่างๆ ของร่างกายคุณ หรือก็คือพลังงานชีวิตที่บริสุทธิ์ดั้งเดิมเหล่านั้น และฉุนซือก็คือตราอาญาสิทธิ์และราชโองการที่คุณ ซึ่งเป็นจักรพรรดิใช้ในการเคลื่อนทัพเมื่อคุณ ฉุนซือไปที่ตับของคุณ ก็เท่ากับคุณกำลังบอกกับพลังงานพิทักษ์ตับว่า ท่านแม่ทัพโปรดออกมาจัดระเบียบด้วย เมื่อคุณฉุนซือไปที่หัวใจของคุณ ก็เท่ากับคุณกำลังบอกกับพลังงานของหัวใจว่า ท่านราชครู โปรดออกมาปลอบประโลมจิตใจผู้คน คุณอาจจะถามว่า เรื่องนี้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ หรือ ฟังดูแล้วเหลือเชื่อเกินไป อย่าเพิ่งรีบร้อน เรามาดูการค้นพบทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กัน ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอน กรี ชวาร์ตนักจิตวิทยาชาวอเมริกันได้ทำการทดลองที่มีชื่อเสียง เขาพบว่าเพียงแค่การเพ่งสมาธิทางความคิด ผู้เข้าร่วมการทดลองสามารถควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจ ความดันโลหิต หรือแม้แต่อุณหภูมิของผิวหนังได้ในระดับหนึ่ง การค้นพบนี้สร้างความฮือฮาในสมัยนั้น นี่ไม่ใช่ ชุนซือ ในเวอร์ชันวิทยาศาสตร์สมัยใหม่หรอกหรือ จิตสำนึกของคุณ ความคิดของคุณ แท้จริงแล้วคือสัญญาณไฟฟ้าชีวภาพความถี่สูงชนิดหนึ่ง มันเป็นพลังงานที่มีอยู่จริง เมื่อพลังงานนี้ถูกรวมศูนย์อย่างยิ่งยวด มันก็จะสามารถส่งผลกระทบที่แท้จริง ต่อระดับกายภาพของร่างกายคุณได้ เหมือนกับการใช้แว่นขยายรวมแสงอาทิตย์เพื่อจุดกระดาษ ความคิดของคุณก็คือแว่นขยายอันนั้น ในคัมภีร์หวงถิงจิง มีประโยคหนึ่งที่เปิดเผยความลับสวนว่า ช่องปากคือสรยกวิหารไท่เหอ ปลูกป่าควันใบไม้ไม่แห้งเหี่ยว เขาบอกว่าช่องปากของคุณคือพระราชวังที่รวบรวมพลังงานมงคล น้ำลายที่คุณหลั่งออกมา คือน้ำทิพย์ที่สามารถขจัดเพศภัยได้ ในสมัยโบราณถือเป็นความลับของการบำเพ็ญเพียร แต่ถ้าวันนี้เรามองด้วยมุมมองของกายกับรัฐมีโครงสร้างเดียวกัน อีกครั้ง ช่องปากคืออะไร มันคือด่านศุลกากและกรมพิธีการทูตของประเทศ ทุกสิ่งที่เข้าสู่ร่างกาย คุณต้องผ่านที่นี่ก่อน หากด่านศุลกากรอนนี้มีระเบียบเรียบร้อย พลังงานเป็นมงคล สินค้าที่เข้ามา ซึ่งก็คืออาหารและอากาศก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดี ส่วนน้ำลายก็คือน้ำทิพย์ที่กรมพิธีการทูตนี้หลั่งออกมา มันไม่เพียงแต่มีเอนไซม์ย่อยอาหารตามที่การแพทย์สมัยใหม่กล่าวไว้ หากมองในมุมของพลังงาน มันยิ่งบรรจุข้อมูลจากจิตสำนึกที่สอดคล้องกลมเกลียวที่สุดของคุณในขณะนั้น ดังนั้น คนโบราณจึงให้ความสำคัญกับการกลืนน้ำลายมาก ก็คือการกลืนน้ำทิพย์ที่เต็มไปด้วยเจตจำนงอันเป็นมงคลของตนเองลงไป เพื่อให้มันไปบำรุงอวัยวะภายในทั้งห้า เห็นไหมว่า ทันทีที่คุณเข้าใจหัสลับหลักอย่าง กายกับรัฐมีโครงสร้างเดียวกันคัมภีร์หวงถิงจิง ทั้งเล่มในสายตาของคุณก็จะไม่ใช่ตำราสวนอีกต่อไป แต่เป็นแผนที่ขุมทรัพย์ที่คุณสามารถปฏิบัติตามได้ เมื่อพูดถึงตรงนี้ เรามาร่วมกันใช้พลังแห่งสนามพลังงานอันทรงพลังนี้ ด้วยการส่งต่อความปรารถนาและคำสั่งที่ดีงามที่สุดนี้ ไปยังจักรวาลร่างกายของเราเอง และยังส่งต่อไปยังโลกที่เราอาศัยอยู่ร่วมกัน เมื่อความคิดนับพันนับหมื่นที่ปรารถนาให้ กายใจแข็งแรงร้อย โรคหายเอง มารวมกัน พลังแห่งการสั่นพ้องที่เกิดขึ้นนั้น จะยิ่งใหญ่เกินจินตนาการ เอาละ เรารู้แล้วว่ากายกับรัฐมีโครงสร้างเดียวกัน คือพื้นฐานทางทฤษฎี ชุนซือ คือวิธีการปฏิบัติ แล้วในฐานะคนธรรมดา เราจะใช้มันเพื่อควบคุมพลังงาน และโชคชะตาของตัวเองได้อย่างไร ตรงนี้ต้องพูดถึงความลับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในคัมภีร์หวงถิงจิง ที่เรียกว่า สาม ส่วน แปด ทิวทัศน์ ยี่สิบสี่ เทพ ฟังดูซับซ้อนขึ้นไปอีกใช่ไหม แต่อย่าเพิ่งกลัว ผมจะแปลเป็นภาษามนุษย์ให้ฟัง สามส่วน คือการแบ่งร่างกายของคุณจากบนลงล่างเป็นเขตบัญชา การสามเขตคือบน กลางและล่าง แปด ทิวทัศน์ คือชื่อทิวทัศน์ที่สำคัญที่สุด แปด แห่งในแต่ละเขตบัญชาการ หรือก็คือชุมทางพลังงานนั่นเอง ยี่สิบสี่ เทพ ก็คือเทพหรือแม่ทัพ ยี่สิบสี่ องค์ที่สถิตอยู่ สถานที่เหล่านี้ สิ่งที่คัมภีร์หวงถิงจิงทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน และไม่มีใครทำได้ในภายหลัง มันได้บรรยายชื่อ รูปลักษณ์สัน และสีเสื้อผ้าของเทพ แต่ละองค์ให้คุณเห็นอย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น เทพในเส้นผมของคุณชื่อ ชางหัว เทพในดวงตาของคุณชื่อ หมิงซ่าง เทพในจมูกของคุณชื่อ หวีหลง เทพบนลิ้นของคุณชื่อ หลงไท่ทำไมคนโบราณถึงต้องทำเช่นนี้ เป็นการสร้างลัทธิบูชาบุคคลหรือ แน่นอนว่าไม่ใช่ เบื้องหลังเรื่องนี้ซ่อนความลับสุดยอดเกี่ยวกับการตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกเอาไว้ ลองจินตนาการดูว่า หากคุณเป็นจักรพรรดิและต้องการจะเรียกใช้แม่ทัพคนหนึ่ง คุณจะแค่ตะโกนว่า ท่านแม่ทัพมานี่หน่อย หรือจะเรียกชื่อ ตำแหน่ง และหมายเลขกองทัพของเขาอย่างแม่นยำ แบบไหนจะให้ผลดีกว่ากัน แน่นอนว่าต้องเป็นอย่างหลัง การที่คัมภีร์หวงถิงจิง ให้ชื่อและภาพลักษณ์สองของเทพเหล่านี้แก่คุณ ก็เหมือนกับการให้คำสั่งที่แม่นยำที่สุด แก่จิตใต้สำนึกของคุณ สมองของเราโดยเฉพาะจิตใต้สำนึกของเรา ตอบสนองต่อภาพและสัญลักษณ์ได้ดีกว่าภาษานามธรรมอย่างมหาศาล ทฤษฎี ต้นแบบของคาร์ล ยุง บิดาแห่งจิตวิทยา ก็กล่าวถึงการมีอยู่ของสัญลักษณ์พลังงานที่ทรงพลัง และเป็นสากลในส่วนลึกของจิตใต้สำนึก ร่วมของมนุษยชาติ และเทพเหล่านี้ในคัมภีร์หวงถิงจิง ก็คือต้นแบบในจักรวาลร่างกายของเรานั่นเอง เมื่อคุณหลับตาลง เริ่มทำฉุนซือ จินตนาการในใจว่า ในหัวใจของข้าพเจ้ามีแม่ทัพท่านหนึ่ง สวมชุดคลุมสีแดงนั่งอยู่ นามของท่านคือ ตันหยวน คุณกำลังทำการตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกที่มีประสิทธิภาพสูงสุด คุณไม่ได้กำลังคิดว่าหัวใจต้องแข็งแรง แต่คุณกำลังใช้สัญลักษณะภาพที่เฉพาะเจาะจงและเปี่ยมด้วยพลังงาน เพื่อสนทนาโดยตรงกับจิตใต้สำนึกของคุณ กับพลังงานร่างกายของคุณ ประสิทธิภาพของวิธีการนี้สูงกว่าการที่คุณท่องในใจอย่างไร้จุดหมาย เป็นหมื่นครั้งว่า ฉันต้องการสุขภาพที่ดี เป็นร้อยเป็นพันเท่า นี่แหละคือแก่นแท้ของวิชาแห่งจักรพรรดิการควบคุมใจคนอาศัยอะไร อาศัยคำสั่งที่แม่นยำและพิธีกรรมที่ทรงพลัง การควบคุมร่างกายและพลังงานของคุณเองก็เช่นเดียวกัน ฉุนซือก็คือพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์และมีประสิทธิภาพที่สุดที่คุณจัดขึ้นเพื่อร่างกายของคุณเอง เมื่อคุณฝึกฝนเช่นนี้เป็นเวลานาน คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง พลังงานของคุณจะไม่ถูกภายนอกบั่นทอนได้ง่ายอีกต่อไป เพราะความคิดของคุณมีบ้านแล้ว มันเรียนรู้ที่จะกลับไปยังศูนย์กลางพลังงานที่ตันเถียนเพื่อชาร์จพลังได้ตลอดเวลา พลังในการฟื้นฟูตัวเองของร่างกายคุณจะถูกกระตุ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะคุณซึ่งเป็นจักรพรรดิได้เรียนรู้วิธีการบัญชาการเหล่าทหารเทพในร่างกายของคุณแล้ว ที่สำคัญกว่านั้น โชคชะตาของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปด้วย ทำไมล่ะ เพราะกายกับรัฐมีโครงสร้างเดียวกัน เมื่อประเทศร่างกายของคุณเปลี่ยนจากความวุ่นวายภายในมาสู่ความสงบสุข ประชาชนปรองดอง สนามพลังงาน และรัฐมีของคุณทั้งคนก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับรากฐาน คนที่มีความสมดุลภายในและเปี่ยมด้วยพลังงาน ย่อมดึงดูดโอกาสดีๆ ผู้คนดีๆ และโชคดีๆ เข้ามา นี่คือสิ่งที่คัมภีร์อี้จิง กล่าวไว้ว่าสิ่งเดียวกันย่อมตอบสนองกัน พลังงานเดียวกันย่อมดึงดูดกัน สภาวะภายในของคุณเป็นตัวกำหนดว่า คุณจะสั่นพ้องกับพลังงานแบบใดในจักรวาล ดังนั้นเพื่อนๆอย่ามองคัมภีร์หวงถิงจิง เป็นเพียงของโบราณที่ห่างไกลอีกต่อไป มันคือรหัสลับสุดยอดของร่างกายมนุษย์ที่คุณมีมา แต่กำเนิดแต่ลืมวิธีใช้ไปแล้ว มันบอกเราว่า พลังงานระดับสูงสุดไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหาจากภายนอก แต่คือความคิดของคุณเอง พลังที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่ยาวิเศษอะไร แต่คือเทพแห่งการฟื้นฟูตนเองที่คุณมีมาแต่กำเนิด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลองรวบรวมความคิดที่ฟุ้งซ่านของคุณกลับมา ในยามที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้าหรือวิตกกังวล ลองใช้เวลาสักห้านาทีนั่ง ลงอย่างสงบ หลับตาแล้วเพ่งความรู้สึกไปที่ตันเถียนของคุณ รู้สึกว่าที่นั่นมีดวงอาทิตย์ดวงเล็กๆ ที่อบอุ่นอยู่ หรือเพ่งไปยังส่วนใดก็ตามในร่างกายที่คุณรู้สึกไม่สบาย แล้วท่องชื่อเทพประจำส่วนนั้นในใจ จินตนาการถึงลำแสงที่กำลังเยียวยาอยู่ตรงนั้น คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผม แค่ลองทำดู แล้วร่างกายของคุณจะให้คำตอบที่แท้จริงที่สุดแก่คุณ วันนี้เราได้เปิดเผยความลับเกี่ยวกับวิชา ฉุนซือ และกายกับรัฐมีโครงสร้างเดียวกัน ในคัมภีร์หวงถิงจิงไปแล้ว แต่นี่เป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น คุณรู้หรือไม่ว่าในคัมภีร์มหัศจรรย์ของลัทธิเต๋าอีกเล่มหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงเคียงคู่กันอย่าง โจอี้ชานถงชี่ ยังซ่อนความลับส่วนที่น่าทึ่งยิ่งกว่าเอาไว้ มันถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งคัมภีร์ปรุงยาหมื่นยุค ในนั้นบันทึกถึงเคล็ดวิชาบำเพ็ญเพียรตามวัฏจักรของดวงจันทร์ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเคล็ดลับสุดยอดที่นักพ้อนโบราณใช้ ในการช่วงชิงพลังสร้างสรรค์ของฟ้าดิน เพื่อย้อนกลับความตายและชะลอวัย แล้วคนธรรมดาจะใช้ประโยชน์จากข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์เพื่อปรับวงจรพลังงานของตนเองทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้นทวีคูณ หรือแม้กระทั่งชะลอความแก่ได้อย่างไร ในตอนหน้าเราจะมาพูดคุยถึงความลับแห่งการหลอมรวมจันทราที่ถูกปิดผนึกมานานนับพันปีนี้กัน